คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมสถานีอวกาศนานาชาติถึงไม่ตกลงมายังพื้นโลก ถึงแม้สถานีอวกาศจะโคจรอยู่ที่ความสูงถึง 400 กิโลเมตรเหนือพื้นโลก แต่จริงๆ แล้วในวงโคจรของสถานีอวกาศยังถูกแรงโน้มถ่วงดึงดูดถึง 90% เมื่อเทียบกับพื้นโลก แต่ด้วยความเร็วในการโคจรกว่า 27,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้สถานีอวกาศเคลื่อนที่เร็วจนหลุดพ้นจากการตกสู่พื้นโลกนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ในวงโคจรต่ำก็ยังมีออกซิเจนอะตอมอยู่ ที่คอยเสียดสีให้สถานีอวกาศเคลื่อนที่ช้าลง และค่อยๆ ตกมาสู่พื้นโลกทำให้ต้องมีการปรับวงโคจรของสถานีอวกาศอยู่เป็นระยะ หรือที่เรียกว่าการ reboot วงโคจรนั่นเอง ซึ่งการ reboot นี้จะใช้ยานขนส่งเสบียง เช่นยานดราก้อนของ SpaceX หรือยาน Progress ของรัสเซีย ที่ส่งเสบียงขึ้นไป 3-4 ครั้งต่อปี ซึ่งใช้เป็นจรวดขับดัน เพื่อเร่งความเร็วให้กับสถานีอวกาศอยู่ในวงโคจรที่เหมาะสมต่อไป ถึงแม้สถานีแห่งนี้จะเป็นศูนย์วิจัยบนอวกาศมาหลายสิบปี แต่สถานีอวกาศนานาชาติก็จะถูกปลดระวางในปี 2031 และจะตกลงไปในดินแดนที่มีชื่อว่า สุสานยานอวกาศนั่นเอง